วัสดีวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เสียง ก็ยังไม่ 100% นะคะ ต้องขอโทษด้วย แต่ว่า <coughs> โอเค อาจจะมีกระแอมกระไอกันบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้เสื้อสวยมาเลยอยากใส่ <laughs> อยากทำคลิปเพราะว่าได้เสื้อสวย เคยเจอไหมเอ้ย เคยเจอหมอดูประมาณนี้ไหมติงตองนิดหน่อยนะคะ โอเค วันนี้ก็ แพทจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่ง เป็นสำรับ Arcanum Arcanum คิดว่า Arcanum นะ ใช่ใช่ Arcanum เข้ามาเปิด โอ้ วันนี้จะมีเล่นเกมด้วย ถ้าใครได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ 7 วันจากนี้เป็นต้นไปนะคะ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม ไปถึงเสาร์หน้านะคะ แพทจะเลือกผู้โชคดีคนหนึ่ง ที่ได้รับทาดาไพ่ Wish Tarot ของแพทเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าแพทอะไปสั่งแล้วได้มาสองสำรับ ใช่ไหมแบบมาแบบคู่มาแบบ twin แพ็คคู่ แพทก็เลยโอเค แพทอยากจะคืนกำไรให้กับผู้ชมแล้วก็แบบว่าเล่นเล่นเล่นอะไรนะ เล่นเกมกับผู้ชมนิดนึงเนาะฟรีนะคะฟรี จะทำยังไงถึงจะได้ฟรี ต้องกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ต้องคอมเมนต์นะ แล้วก็กดแชร์ กดไลค์กดคอมเมนต์และกดแชร์ ในคลิปจากวันนี้ไปถึงวันเสาร์หน้านะคะ วันเสาร์หน้าแพทจะวันอาทิตย์สิ วันอาทิตย์หน้าแพทก็จะมาจับว่าคนที่โชคดีที่สุดของแพทคือใคร ได้ไพ่ไปดูเองเลย เวลาแพทไม่ทำคลิป <laughs> ก็จะได้สามารถดูเองได้นะคะ หรือว่าดูไม่ได้ ต้องมาเรียนไพ่กับแพทหรือเปล่า สนใจ ใครสนใจเรียนไพ่กันบ้างบอกให้ฟังข้างล่างหน่อยนะคะ โอเค อันนี้เป็น Wish Tarot นะคะ ที่แพทแจกให้นี่ ยังไม่ได้เปิดเลยนะ ยังไม่ได้เปิดเลย ใช่ ก็กดใจไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันหลายๆคนนะ แล้วก็จะได้มีสิทธิ์ชนะ มีสิทธิ์เหมือนชิงโชคนะเหมือนเล่นหวยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้สำหรับนี้นะคะ โอเคสำหรับคนที่ถามเรื่องหินมงคล ก็ยังอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นพี่ของพี่ส้มเนี่ยก็ใจดีมากๆเลยที่จัดโปรโมชั่นให้เรา 3 เส้นนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นโปรโมชั่นสุดๆ 599 บาท 599 นะคะ มี Blue Agate ที่สวยงามมากมายนี่แล้วก็มีหินเกล็ดมังกร อันนี้พัดชอบ แล้วก็ หินถูกหวย สำหรับใครที่ชอบเล่นหวย อันนี้ห้ามพลาดนะคะ ถ้าแบบแพทใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ย เราใส่บัวเกตก็น่ารักนะ นี่ เห็นเปล่า แอบชอบ แอบชอบส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักกันเข้ามานะคะ 3 เส้นนี้ 599 บาทนะ แล้วสำหรับใครที่ต้องการจุดเทียนมหามงคลเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ วันที่ 24 เราจะปิดรับตอนกลางคืนนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันที่ 25 เราจะจุดเทียนแล้วเนาะ ก็ติดต่อข้อความกันเข้ามาได้เลยเยอะๆนะคะ แล้วก็เราจะได้จุดเทียนเรื่องความรัก ใครมีปัญหารักคุดรักไม่สุกงอมหลายๆคนมีปัญหา แต่จริงๆนะมีคนที่ต่างประเทศเนาะที่พันแนะนำไปแล้วเขาก็ไปจุดเทียนจริงๆแล้วก็ได้ผลจริงๆเขาก็ข้อความเข้ามารีวิวว่าโอ้แบบดีมาก พัดก็เยี่ยมเลย happy กับเขาด้วยนะคะ คือแบบผู้ชายแบบงกมากอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเปย์เลยแล้วถึงเวลาแบบเขาก็มาจุดเทียนสวดมนต์แบบ ทำทุกอย่างเนาะเขาก็ได้เปย์มากขึ้นก็เอ้ยนิดนึงก็ happy กับลูกดวงของแพทนะคะ โอเค วันนี้เราก็มาดูกัน วันนี้มี topic อะไรไหม ไม่มีอ่ะแพทชอบดูแบบ ให้ไพ่เล่าเรื่องดีกว่า เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่แบบ สดสดเดี๋ยวนั้นแล้วก็จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ส่งพลังงานถ้าดูอยู่ส่งพลังงานมาหาแพทเยอะๆนะคะ จะได้ดูว่า เรื่องของคุณเป็นยังไง ถ้าเกิดใครที่ พลังงานอาจจะไม่ตรง 100% มันเป็นไปได้มากๆเลย เพราะว่าอันนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงเลยนะคะสำหรับคนเพราะว่าแพทดูพลังงานแบบโอ้กะแอมไอมากเลย โอเคแพทดูพลังงาน random เนี่ยเป็นหลายร้อยหลายพันคนไม่ว่าใครจะส่งพลังงานแบบไหนมาให้ดูบางคนบอกว่าโอ้โหแบบ 100% แม่นตั้งแต่ไพ่ใบแรกยันไพ่ใบสุดท้ายโอ้แพทก็ happy มากๆเลยแต่ถ้าสำหรับบางคนที่ต้องการดูส่วนตัวเนี่ยก็ข้อความติดต่อกันเข้ามาได้ข้างล่างเลยนะคะดูส่วนตัวก็คือมีทั้ง LINE ทั้ง IG และ Facebook นะคะ เข้ามาแล้วก็ได้รับการ entertain จากแพทไป <laughs> ก็ได้ดูว่าเคสของคุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเควันนี้เรามาดูพลังงานกันดีกว่าว่าไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรพลังงานวันนี้เป็นยังไงเนี่ย พลังงานวันนี้นะคะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยใครที่เข้ามาดูแพท วันนี้ เป็นสาว strong หนุ่ม strong แบบว่า strong จริงๆไม่ว่าจะเผชิญอะไรเจอเรื่องแบบไหนมาคือรับได้ทุกรูปแบบแล้วก็ผ่านมันมาได้ทุกรูปแบบนั่นคือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าคุณไม่สตรองก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เนี่ยแพทมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูวันนี้เนี่ย เจอศึกมาหลายด้าน แบบว่าทั้งการงานทั้งความสัมพันธ์ ทุกๆรูปแบบเลยอะแต่คุณก็เอามันอยู่เอามันได้อะ คุณสู้มากๆเลยนะ คุณเป็นคนที่มีแรงเลือดนักสู้มากเลยอะเป็นอะไรคะ แต่ละคน คุณกำลังเจอกับ สำหรับนี้เนาะ มันเป็นไพ่ กรรม ไพ่คามานะ อันนี้ไม่ค่อยมีในไพ่ยิปซีแต่ว่าสำหรับนี้เขามีนะคะ มันเหมือน The Moon นะคะ มันเป็นเหมือนไพ่กรรม คุณกำลังติดบ่วงกรรม ติดกรรม ติดอะไรอยู่เนี่ย อู้ทำไมเป็นอย่างนี้คะ ไปเจออะไรกันมาคะเนี่ย คุณจริงๆแล้วมีพร้อมในชีวิตนะ มีเงินมีทอง มีการงาน มีอะไรที่ดีอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงมาติดกรรมตรงนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มาดู โอ้แน่นอนเลย The Moon ก็ขึ้นมาด้วย คุณกำลังเดินในทางที่โดดเดี่ยว วันนี้มันไม่ใช่พลังงานของคนของคุณนะ มันเป็นพลังงานของคุณนะ แพทอยากรู้จังเลยว่าวันนี้ไพ่จะไปแบบไหนเนี่ย คุณกำลังเดินอยู่ใน หนทางที่โดดเดี่ยวเหลือเกิน มิน่าคุณต้องเข้มแข็งเหลือเกิน โดดเดี่ยวแล้วก็ บางทีน่ากลัว คุณไม่รู้ว่าคุณจะกำลังจะเผชิญกับอะไร คุณไม่รู้ว่า คุณจะต้องก้าวไปทางไหน มันถึงจะดีสักที แพทมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อย แต่คุณก็สู้ คุณก็สู้ คุณก็เอาไหว เอาอยู่ คือ เป็นนักรบอะ เป็นนักรบผู้ชนะ10ทิศเลยวันนี้ คนมาดูของแพทอะ คุณมีความหวังนะ คุณมีความหวังในชีวิตว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้อะ แต่ตอนนี้หลาย ๆ อย่างที่เข้าประเดประดังเข้ามาในชีวิตคุณนะมันเยอะเหลือเกิน จนทำให้คุณรู้สึกว่า ใครเข้ามาเสนออะไรตอนนี้ คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจแล้ว ว่านี่จริงหรือความรักจริงหรือเรื่องหลอก หรือว่ามาหลอกให้รักกันเฉยๆ คุณเริ่มปัดแล้วอะคุณเริ่มไม่เอาแล้วอะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาแบบไม้ไหน คุณก็เริ่มจะระแวงเนาะ โอ้โห เจ็บหนักเลยอะ เจ็บทั้งกาย เจ็บทั้งใจเลยอะค่ะ คุณไปเจอคนคนนี้มา คุณก็เลยแบบว่าไม่เอาแล้ว ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะพูดอะไรกับใครแล้วอะ แต่จริงๆแล้วอะคุณสำหรับบางคนนะคะ มีความหวังใหม่ๆเข้ามา มีตัวเลือกเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะ มี King of Cup แล้วก็มีเป็น Nine ใช่ไหม เอา Seven of Cup 7ถ้วย ซึ่งมันเป็นความหวังที่ดีๆ ที่มีคน option ดีๆ เข้ามาในชีวิต แต่ตอนนี้ แพทมีความรู้สึกว่าคุณตัดแล้วคุณโฟกัสที่หนึ่งตัวคุณเอง แล้วก็หนทางที่จะไปจากจุดนี้ต่อไปคุณจะเป็นยังไง คุณไม่ทราบเลยอะ อันนี้เป็น The Star นะคะ จริงๆคุณมีความหวังนะ อันนี้ ต้องปิดไว้ เดี๋ยวปลิว เดี๋ยวไม่ได้ เซ็กซี่ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คุณจริงๆชีวิตคุณมีความหวังนะ ในหลายๆทาง ในหลายๆด้าน คุณไม่ได้คนสิ้นไร้ไม้ตรอกนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะ High Priestess ขึ้นมา คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่ โอ้ย มีหลายๆอย่างที่ดีเหลือเกินอ่ะ ใช่ แพทมีความรู้สึกว่า คุณเป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาแล้วคนก็หลงรัก คนก็ชอบ คุณเป็น Empress คุณมีพร้อมทุกอย่าง จริงๆแล้วอ่ะ อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีดีพอ แพทอยากให้มองถึงสิ่งดีๆที่ตัวเองมีด้วยนะคะ อันนี้เป็นเหมือนคลิปฮีลใจนิดนึงเนาะ แปลกเหมือนกัน เนี่ยคุณมี option มากมายในชีวิต คุณมีการงาน คุณมีอย่างอื่นด้วย มีคนอื่นด้วย คุณอย่าไปสนใจแต่คนคน ตอนนี้แพทมีความรู้สึกว่าคุณหนักใจแล้วคุณสนใจกับคนที่ไม่ดีอ่ะ คุณเอาพลังงานของคุณ 100% ในความคิดความรู้สึกของคุณอ่ะ ไปใส่อยู่กับสิ่งที่มันไม่ดีไง มันก็เลยออกมาแบบ เนาะ มันออกมาแบบ คุณยังรู้สึกไม่เติมเต็มทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะชีวิตคุณก็มีดีทุกอย่าง มีดีหลายๆอย่างแล้วอ่ะ คุณมีความฉลาดด้วยนะคะ คุณมีทั้งความฉลาด คุณมีสติปัญญาที่ดี แพทไม่ห่วงคุณเลยอ่ะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะกำลังเดินทางได้นะ สำหรับบางคนนะคะ จะมีการเดินทาง มีโอกาสได้เดินทางการงานการอะไรอย่างเงี้ย เขาจะให้คุณเดินทาง มันเป็นไปได้มากๆเลย ภายในประเทศก็ได้นะคะ มีการโยกย้าย บางคนมีการย้ายบ้าน ย้าย ถิ่นที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะว่ามันเกิดจริงๆในเรื่องในชีวิตคุณอ่ะ มันเพิ่งเกิด The Tower มีบางสิ่งบางอย่างมันพังลงไป มันไม่ work มันอาจจะเลิกกับคนของคุณ อาจจะผิดใจกันทะเลาะกัน มันเป็นอะไรที่เฉียบพลันมาในชีวิตคุณมากเลย ทำให้คุณแบบช็อกเหมือนกันนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ ใช่ คุณพยายามใช้สมองสติปัญญาที่จะควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆเลย คุณพยายามใช้สมองใช้สติปัญญา พยายามใช้สติบางคนถึงกับขนาดแบบว่าไปสวดมนต์หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้เลยนะ จริงๆแล้วคุณก็อยากได้ Six of Cups ของคุณคืนมา คือคนเก่าของคุณกลับมา แต่คุณอยากให้เขากลับมาในแนวที่ดี ที่เป็นคนน่ารัก ที่เป็นคน nice ที่เป็นคนที่ดีอะค่ะ แต่เขาจะยอมไหมอะ เนี่ยมันมี Five of Swords มันมีการทะเลาะกัน มันมีการสู้กันขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้ หรือคุณไปอาจจะเป็นเรื่องของที่ทำงานก็ได้นะ คุณไปสู้กับคนที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คนรอบตัวคุณ คนในครอบครัวของคุณอย่างนี้ก็ได้นะ Three of Pentacles มีการเจรจา แพทมีความรู้สึกว่าจะมีการเจรจาเกิดขึ้น ไม่ว่ากับใครก็ตามที่คุณทะเลาะกันอยู่อะ แพทมีความว่ากำลังจะเกิดการเจรจาเกิดขึ้น แต่คุณคิดหนักนะกับการเจรจาครั้งนี้ว่าคุณจะไปแบบดีๆ หรือว่าคุณจะแบบโหดๆ เพราะว่ามันมีทั้งไพ่ที่พูดหวานพูดดี เป็น King of Wands หรือเป็น Queen of Swords คือตัดเลย คุณไม่เอาละ ถ้าคือคุณกำลังชั่งใจกับการสนทนาครั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมากๆเลยว่า คุณจะตัดเลยดีไหม หรือว่าคุณจะไปต่อ หรือว่าคุณจะพูดจาดีด้วย ตอนนี้คุณเก็บเนื้อเก็บตัว คุณเป็น Hermit แต่คุณส่องนะ ส่องไปหลายๆที่รอบๆว่าคู่กรณีของคุณเป็นยังไงบ้าง ให้มีความรู้สึกว่าคุณส่องอยู่ ส่องไปก็หนักใจไป ส่องไปก็ทุกข์ไป อย่างนั้นอย่าส่องดีไหมคะคุณ ถ้าบางทีเราเข้าใจนะ ถ้าคุณส่องเขามากๆ หรือแบบพาผู้เอาพลังงานของเราไปวนเวียนกับเขามากๆ มันยิ่งทำให้หนัก ถ้ามันยังไม่ใช่เวลานั้นน่ะ ใครเคยดูเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอบ้างปะคะที่คริสหอวังเนาะเขาเล่นกับเคนธีรเดชโอ้โหเนี่ย บอกอายุเลยว่าแก่แล้ว โอเค <laughs> นี่นานแล้วนะคะ แพทชอบคำหนึ่งที่เขาพูดในหนังมากเลยว่า เวลาเรากินมาม่า ถ้าเราต้มมาม่าแล้วมันยังไม่พร้อมอ่ะ มันยังไม่พอดี มันยังไม่ใช่เวลา ถึงกินไปมันก็ไม่อร่อย บางทีบางอย่างความรัก หรือว่าเรื่องบางเรื่องก็ต้องใช้เวลา ก็ต้องรอ มันมีเวลาของมันเอง เนาะแพทก็ชอบเรื่องนั้น แล้วมันก็มีคำสอนใจที่แพทว่า เออ น่าสนใจดี Wheel of Fortune คนของคุณเนี่ย คิดจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คิดจะกลับเข้ามาพูดมาคุยด้วย แต่ณตอนนี้ยัง เพราะเขาเป็น Four of Pentacles คือเขาก็เองก็เก็บตัวเหมือนกัน ไม่อยากพูดไม่อยากคุย เพราะว่าถ้าพูดไปคุยไปจะทะเลาะกัน จะมีปากมีเสียงกัน เขาก็เลยเดทไป ตอนนี้แพทมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเงียบกริบ อาจจะยังไม่พูดกัน แต่มีโอกาสที่กำลังจะเข้ามาพูดกันนะคะ เข้ามาเจรจามากกว่า แพทมีความรู้สึกอย่างนั้น The World ใช่ค่ะ คนของคุณเขาอยากจะเข้ากลับเข้ามา พูดกลับเข้ามาคุย เขามีพลังงานของคนที่ หลบหลบซ่อนๆเนาะ คนคนนี้ คนของคุณหลบหลบซ่อนๆ เป็นคนที่ คล้ายๆกับหัวดื้อ หัวเด็ก เป็นคนเด็ก อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ ตังน้อยกว่าคุณ ฐานะน้อยทางสังคมน้อยกว่าคุณ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไร มีอะไรด้อยกว่าคุณแน่ๆ คนคนนี้เขาเหมือนกับเขากำลังชั่งใจอยู่ว่าเขาจะกลับเข้ามาคุยกับคุณไหมเนี่ย Knight of Wands กลับเข้ามาคุยด้วย ต้องการจะพูดกับต้องการจะเจรจาอะไรหลาย ๆ เรื่อง แน่ ๆ นอน ๆ ค่ะ เขากำลังรอโอกาสอยู่ มองหาโอกาสอยู่นะ เป็น Three of Wands คนที่เป็น Three of Wands เนี่ยเขายังไม่ปล่อยคุณนะ ใช่ เขายังไม่ปล่อยคุณในฐานะนี้ยังไม่ปล่อย บางคนว่าอาจจะเลิกเขาไปหาคนอื่นแล้วค่ะ เขาไปเลือกคนอื่นแล้วค่ะ แต่ไม่ได้หมายว่าความว่าเขาปล่อยคุณนะ การที่เขาไปเลือกคนอื่นเนี่ย หรือไปคุยกับคนอื่นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาปล่อยคุณนะ บางคนเนี่ยความรู้สึกเขาเป็นยังไงเนี่ย กับการกระทำเขาเป็นยังไงเนี่ย มันต่างกันนะคะ เนี่ยเขากำลังทำงานหนัก คุณเองก็อยากทำงาน ก็เหมือนกับทำงานหนักกันทั้งคู่นะ ตอนเนี้ย เพราะไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าความรัก เพราะว่าแบบไปสนใจเรื่องเงิน 100% เลย เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ fulfill คุณอะทำเติมเต็มในชีวิตคุณมากขึ้น ตอนนี้แพทมีความรู้สึกว่าคนของคุณกำลังเจอวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณหรือทำไว้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็น the shadow side เขากำลังเหมือนกับหน้ามืดตามัว เหมือนกับโดนหลอก คำนี้ขึ้นมาเลย บางคนโดนของนะคะ ถ้าสำหรับบางคนที่เชื่อเนาะ บางคนโดนของ โดนป้ายยา หรือว่าโดนหลอก โดนหลอกอยู่ก็ได้นะ บางคนกำลังเจอวิบากกรรม กำลังโดนหลอกอยู่อะ แล้วก็ยังมองไม่เห็นว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเองโดนหลอกอยู่ คิดว่าดีดีดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ เนี่ย Six of Wands เขาเหมือนเขาอยากกลับเข้ามาให้คุณเปิดตาเขามากขึ้นว่า เฮ้ย เขาเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาเป็นได้ขนาดนี้ ทำไมเขาป่วยได้ขนาดนี้ เขาไปได้ไกลขนาดนี้เนี่ย เนี่ย มีพลังงานต้องการกลับเข้ามาสอง Two of Pentacles ถ้าไปดูที่ไหนรู้เลยนะคะ Two of Pentacles นี่คือการกลับมาแน่นอน สองเหรียญ แต่เขาเหมือนติดกับอะไรสักอย่างอะ บางคนบางใครบางอย่างไม่ยอมให้เขาไป ไม่ยอมให้เขาออกมาจากกงกรรมกงเกวียนอันนี้ โอ้ยแพทมีความรู้สึกแรงกล้านิดนึงนะ สำหรับบางคนบางเคสเท่านั้นนะคะ คือเคสที่โดนของนะ เคสเนี้ย เพราะมันหนึ่งมี Shadow Side แล้วก็มี Eight of Swords ที่ขึ้นมา คือเขาไม่ อีกคนนึงไม่ปล่อยอ่ะ คนของคุณอ่ะ แล้วโหดด้วยนะ ทำงานหนักกับเขาด้วยนะ ทำให้เขาแบบ โอ้โห หัวหมุนเลยอะ ทีเดียวใช่ มันเป็น lover กันไง บางคนมี หลอกให้รัก หลอกให้อะไรอย่างเงี้ย มันมีการหลอกกันขึ้นมา คนของคนกำลังโดนหนักนะ ใช่ คุณอาจจะตัดเขาไปแล้ว แต่แพทมีความรู้สึกว่ามีเมตตากับเขานิดนึงนะ คนของคุณถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง ถ้าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณหรืออะไรคุณเนี่ย ลองคุยกับเขานิดนึง เพราะว่าแพทรู้สึกว่าเคสของคนของคุณเนี่ยรู้สึก รุนแรงอะค่ะ เขาไปโดนอะไรมาเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ใช่ เดี๋ยวจะได้มีการคุยกันพูดกัน เขารอเวลานั้นอยู่นะคะ แล้วก็จะคุยดีๆ พูดดีๆด้วย เขารอเวลานั้นอยู่ค่ะ โอเค แพทขอเปิด Romance Angel ที่จะเหมือนเป็นบทสรุปกับความสัมพันธ์อะไรครั้งวันนี้ วันนี้แปลกมากเนาะ วันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกมาก การอ่านวันนี้ คุณสองคนยังมีเคมีกันอยู่นะคะ Is strong there is a strong magnetic attraction here. คุณยังมีเคมีให้กันและกันอยู่ บางคนก็ยังคิดถึงกัน บางคนก็คือให้ส่งพลังงานให้กันอยู่แพทมีความรู้สึกอย่างนั้น คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขาส่งพลังงานให้คุณ เมื่อใดที่คุณคิดถึงเขามากๆ มากๆ คิดถึงแปลกๆ คิดถึงเขามากๆ แบบอยู่ดีๆ ไม่ได้คิดถึงแล้ว แล้วก็อยู่ดีๆ ก็มาคิดถึงเฉยๆ อย่างนั้นอะมันคือการที่เขาส่งเคมีเข้ามา คือส่ง energy ส่งพลังงานเข้ามาหาคุณมากๆอะค่ะ This could be the one. ลองเปิดใจคุยดูนะ เพราะว่าเขาเองก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกัน ลองคุยดูก่อน ว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ อาจจะไม่ใช่เวลานี้ อาจจะขอเวลาอีกสักหน่อย เพราะว่าเขาเองก็ขึ้นมาว่าเขาเก็บตัวอยู่ตอนนี้ เขาต้องการจะขอเวลาสักพัก ที่เขาจะเคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วค่อยกลับมาคุยกับคุณนะ ลองดูนะคะว่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะ ข้อความมาข้างล่างบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอ่านคนของคุณตรงไหม ไม่ตรงหรือยังไงนะคะ กับการอ่านครั้งนี้ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้วันเสาร์อย่างนี้ไปพักผ่อนนะคะ ทุกคนอย่าคิดมากนะ ทุกอย่างมันไม่เหนือบ่ากว่าแรง เรามาที่นี่บนโลกนี้เพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เรามีพลังกำลังใจมีความคิดความสามารถที่จะทำ create อะไรหลาย ๆ อย่างได้ให้โลกนี้ได้มากกว่านี้นะคะ อย่าเพิ่ง give up นะคะ อย่าเพิ่งเสียใจหรืออย่าเพิ่งเนาะ give up กันกับชีวิตไปนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราคุยกันใหม่นะ บ๊ายบาย.